จังหวัดลพบุรี
สวัสดีครับคลิปนี้ผม
ในวันนี้ขอจงประสิทธิเป็นมหามงคลชัยยะชัยยะขอพรพระบรมอิศวรมเหศวร
พามาดูพิธีกรรมบวงสรวง ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
สุรีศรีบรมมหิปราธิประไตยกายราชพระชัยยะชัยยะขอพรทันทาจตุเทวราชโลกปาราธิโปวรพิสิทธิ์
อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับ
พระชัยยะชัยยะขอพรเทพเรืองฤทธิสถิตที่พระยสถานทวมรขันธ์พระอนันต์จักรวาลภูมิภาคกยวันสัพพะเกาะและมอปังลุครนาวารีสิขอเชื่อโลกราการดำเนินหนทางสถานที่พระยาพิมานมาศ อมรที่พระยาเทวสำนักขอพรเทพสุรารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์จงทรงเทวะกรุณาอภิบาลเชิญช่วยและเสด็จลงมาเสมอประทัดเทียบที่สู่ยังมณฑลพิธีการสนานเบื้องหน้าสู่พิธีการอันเป็นมงคลชัยยะทโรหริหโรเทวานัง ชยประมาทตระทังสุริยันจันทิมาอาโปจเทวาปฐวีจเตโชจยาขมาวารุณาเทวาโสโมจยัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอารักขเทวายสัสสิโนนามาสามิสุวัติโหตุสัพพทา สัพเพเทวามังปรยันตุประสิทธิเมประสิทธิเต คณะตันครูปีพาทดนตรีไทยพ่อครูใหญ่บรรเลงเพลงตระนิมิต โอมครุเทวานามามิ วิษณุกันเจวะอาจาริยังเทวามหาปัญโยนิมิตัง ศิลปะนามังโยธาปิเสตังประติกมานังพระวันตุโน อาคาเฉยยังอาคาเฉยอิเอหิเอหิมะมะมะมาวันทานามามิ องค์นรินทร์อินทราชประกาศก้อง ทรงชี้ช่องบอกทางงานช่างศิลป์ มอบบัญชาในองค์พระโพมิน นางช่างศิลป์วิษณุกรรมตามบัญชา ทรงสืบสานงานช่างทุกหลักแหล่งทั่วตำแหน่งแห่งที่ทุกสถาน มอบสติปัญญาวิชาชาญ ให้โอราทั้งสามโลกประสบชัยณ บัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระวิษณุกรรมกร ขอยอกรขึ้นประนมก้องเกศา เพราะว่าท่านนั้นเป็นครูผู้รู้เรื่องเครื่องโยธา ขออัญเชิญเสด็จมาด้วยช่วยสร้างโรงราชพิธี ให้ยาวรี36ห้องจะได้เป็นชั้นเป็นช่อง รองรับเท้าไทยเทวา องค์พระวิษณุเทเวพระวิษณุเทวา ขอจงมาเนรมิตประสิทธิ ให้เป็นนิมิตหมายอันเป็นมงคล อีกทั้งปวงเทพพระยุดาเจ้าเมืองบน อันมีกระมล อันสบายเมือง ประกอบไปด้วยเชิญโชควิเชียรชัยอันใหญ่ยิ่ง ขอบารมีแห่งเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย พระเทวทีก็ยทัต เจ้าวัดเจ้าวาเจ้าทุ่งเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเมืองบางเจ้าถนนหนทาง เจ้าของที่แต่ดั้งแต่เดิมปู่โสมปู่ทรัพย์จอมเงินจอมทองเจ้าของที่ ขออัญเชิญรับรู้สู่พิธีการงานมงคล แม่พระธรณีสารเปิดญาณบารมีรับรู้สู่พิธีการปวงเทพพระยดามหาราชทั้งสี่ทิศ ทั้งนรกวิรุณหกวิรุณปากท้าวเวสสุวรรณราชา เสด็จมาณเบื้องทิศตะวันออกตะวันตกทิศเหนือทิศใต้และพิธีสถาน เบื้องบนท้องฟ้านภาอากาศใต้พื้นพระธรณีใต้บาดาล ขออัญเชิญเสด็จมาประทับประจำการ อนุโมทนาสาธุการสู่พิธีการงานมงคลในครั้งนี้ด้วยเถิด วันนี้ดีถีพิชัยฤกษ์เบิกดังสถานที่ได้ทำการจุดเทียนชัย เป็นประถมฤกษ์มงคลแห่งพิธีการบวงสรวงในครานี้ จะได้ขอกราบพระรัตนานิมนต์พระเดชพระคุณพระครูวินัยธรดุสิตสุจินโนหลวงปู่ดุสิตแห่งวัดอุทุมพระรามไผ่แขกสุพรรณบุรี ได้เป็นประธานจุดเทียนชัยต้นกลางเป็นประถมฤกษ์ ปีพาทย์ดนตรีไทยบรรเลงเพลงสาธุการกรอง เทียนวิปัสสีต้นรอง ขอกราบอาราธนานิมนต์หลวงปู่เอพระอาจารย์วรรณชัยวรรณโค วิปัสสีต้นรอง ด้านขวาขออาราธนานิมนต์พระอาจารย์สันทัด วัดอุทุมพระราม วิปัสสีต้นรองด้านซ้ายขออาราธนาพระอาจารย์นฤพล วิปัสสีต้นรองด้านขวาขออาราธนานิมนต์พระอาจารย์พงศักดิ์ จุดเทียน มงคลทั้งห้าเล่มห้าต้น เปรียบเสมือนองค์พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์มันเป็นมงคล แก่เราชาวพุทธ สูงสุดคือองค์พระศรีรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าและพระสงฆ์เจ้า เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานทรงในพระปัญญาบารมีญาณ พระพุทโธสัพพัญญุตญาโนพระธัมโมโลกุตโรวโร พระสังโฆมัคคกระโถจายิเจตังรัตนตยัง เอตสังอานุภาเวนะสัพพทุขาอุปัทวา อันตรายาจนะสโตสัพพโสถีพระวันตุเม พระวันตุเต พระพุทธังเทวานังขอจงมาประสิทธิ พระธัมมังเทวานังขอจงมาประสิทธิ พระสังฆังเทวานังขอจงมาประสิทธิชัยมังคลังประสิทธิเม นะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาธาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตเปิดครอบจักรวาล เปิดด้วยนะโมพุทธายะยะเปิดกรรมดีทาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดราบดีนะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่พิธีสถาน เปิดหน้าโชคลาภเปิดหน้าดวงชะตามหาเศรษฐีเปิดด้วยนะมามาเปิดด้วยนะมามี เปิดให้เป็นมหาบารมีมงคลแห่งพิธีสถานการบัดนี้ เมื่อพระคุณเจ้าได้จุดเทียนชัยเป็นมงคลเรียบร้อยบัดนี้จะได้จุดเทียนมงคลต้นรอง นะครับท่านที่หนึ่งขอเรียนเชิญคุณอรวรรณ วงว่องไวนะครับจุดเทียน หนึ่งต้นนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ นะครับท่านที่สองนะครับเรียนเชิญ คุณสุดใจนะครับชินวัฒน์นะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ ท่านที่สามนะครับเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่นะครับทวิน นะครับเรียนเชิญด้วยความเคารพนะครับ ท่านที่สี่นะครับเรียนเชิญคุณอภิเวศนะครับสุขเกิดนะครับเรียนเชิญด้วยความเคารพนะครับ ท่านที่ห้าเรียนเชิญคุณจันทนา ก็ยังไงก็ นะครับผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะยังไงท่านใดนะครับที่ประกาศชื่อไปนะครับรู้ตัวว่านะครับท่านได้ลงรายชื่อไว้นะครับได้จองเทียนไว้นะครับก็เรียนรู้ได้เลยนะครับ ท่านที่หกคุณวรดารัตน์นภาการนะครับเรียนเชิญนะครับ นะครับท่านที่เจ็ดนะครับเรียนเชิญคุณนาตรัตน์นะครับเนรวัฒน์นะครับ ท่านที่แปดเรียนเชิญคุณสมศักดิ์อยู่เจริญนะครับ ท่านที่เก้าเรียนเชิญคุณ เหมรัตน์แสงร้อนนะครับ ท่านที่10นะครับเรียนเชิญคุณ คันชิตนะครับ อินทรัตน์นะครับ ท่านที่11นะครับเรียนเชิญคุณ อิสรีศรีประเสริฐนะครับ ท่านที่12เรียนเชิญคุณเครือวันธานีนะครับ ท่านที่13เรียนเชิญคุณสุรศักดิ์ศรีประเสริฐนะครับ ท่านที่14เรียนเชิญคุณจงกลบุญชื่นนะครับ ท่านที่15เรียนเชิญคุณทุเรียนชุนชับนะครับ ท่านที่16เรียนเชิญคุณถาวรจำปาทองนะครับ ท่านที่17เรียนเชิญคุณนิธินันท์ ผลพุทธรัตน์นะครับท่านที่18เรียนเชิญคุณสมพรดำคำนะครับ18ต้น18ท่านนะครับท่านที่มีรายชื่อนะครับเป็นเจ้าภาพต้นเทียนมงคลนะครับก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ แล้วก็ชื่อละหนึ่งต้นนะครับ
จุดครบยัง ถ้าครบแล้วไอ้เจ้าหน้าที่ จุดธูป16 ดอก แม่กุ้งมันนี่ เป็นตัวแทนหลวงพ่อขึ้นธูปหาอธิษฐานบอกเทวดา อย่าเจ้าที่จุดให้ ขึ้นธูปซื้อยาน ถวายแทนหลวงพ่อ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ ให้ท่านนะครับร่วม นะครับถวายบายศรีถวายเครื่องสักการะสังเวย นะครับ ด้านหน้าพิธีการนะครับก็ยังมีบายศรีหลัก บายศรีพรหมบายศรีเทพบายศรีต่อบายศรีปักชาม นะครับเป็นที่ประทับรองรับต่อปวงเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะครับก็ ให้ท่านนะครับได้ช่วยกันนำประดับประดาตกแต่งพระบายศรีถวายต่อเงินต่อทองเสริมโชคเสริมลาภเสริมบารมีถวายในพิธีการสถาน
ทุกอย่างมีครู ก่อนจะเริ่มพิธีก็ต้องถวายครู ครูก็ต้องมีค่ากำนน ไว้ซื้อหมากซื้อพลูบุหรี่ถวาย นะใครจะร่วมต่อ จะร่วมต่อบุญก็เอาเงินปัจจัยเนี่ยเป็นเหน็บไว้ที่บายศรี เหน็บมากเหน็บน้อยก็เอานะ คนละ20คนละ100 200แล้วแต่ตามที่เรา ทรัพย์เรามีนะ ไปเหน็บที่ใบสีถ้าใครจะทำ นะถวายครูบาอาจารย์
อ้าวนะครับใครมีสตังค์20 50แบงค์ร้อยแบงค์500แบงค์พัน นะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับขึ้นไปข้างบนติดที่บายสีได้เลยนะครับตั้งจิตอธิษฐานขอพร นะครับถวายพระบายสีนะครับคำว่าบายนั้นแปลว่าข้าวคำว่าสีก็แปลว่าสิริมงคลนะครับจึงเป็นศูนย์รวมแห่งความเป็นมงคลและพระบายสีนั้นเป็นเปรียบเสมือนเขาสุเมรุราชคือที่ประทับของเทพเทวดา นะครับถ้าเรานำปัจจัยสตางค์ติดที่บายสีก็ถวายครูบาอาจารย์เทพเทวดาเป็นการบูชา
รับ
พระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์
ต้องรับครูเขาเรียกว่ารับครู ทุกอย่างมีครู
ใครลุกก่อนใครลุกก่อนขอให้รวยก่อนใครลุกก่อนขอให้รวยไวขอให้รวยเร็วๆ
ใครติดใบแดงขอให้ถูก3ตัวตรง
ใครติด100ขอให้ได้ย้อนกลับมา1 ล้าน อยากได้หลายๆล้านก็ติดหลายๆร้อย
มีทุกวันนะฮะหน่อยรายวันรายเดือนออมสินนะ
ติดให้ดีนะครับติดที่หลักใบสีติดที่ใบสีเทพใบสีพงใบสีปักชามติดได้เลยนะครับ
ไม่ใช่วันละ
นะฮะยังไงทันหวยลาวแน่นอนนะครับแล้วก็17นี้เดี๋ยวรวยแน่นอน นะครับใครไม่รวยก็ มายืมพระอาจารย์ไปก่อนได้นะลงทุน ใครติดสตางค์แบงค์ติดที่ใบสีใครมีเศษเหรียญสตางค์เหรียญสลึงเหรียญบาท2 บาทเหรียญ5เหรียญ10เอามาใส่ในขันดอกไม้ด้านหน้านี้นะครับขันอยู่ตรงนี้เนาะใครมีเศษตังค์บาท2 บาทติดกระเป๋าสตางค์ก้นกระเป๋า นะครับก็มาติดนะครับมาใส่ที่ขันดอกไม้ได้นะครับสตางค์แบงค์ติดที่ใบสีสตางค์เหรียญ นะครับเหรียญก็ได้แบงค์ก็ได้ครับแบงค์ก็ได้เหรียญก็ได้ เหรียญได้แบงค์ได้ครับ บัตร ATM สร้อยแหวนนาฬิกาได้หมดนะครับ ตัวจำนำไม่รับนะฮะ อันนี้ถวายวัดเดี๋ยวโปรยดอกไม้เขาตอกอันนี้โปรยช่วงท้ายพิธีนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอโปรยแล้วใครจะเก็บไปเป็นขวัญถุงก็เก็บได้ในช่วงท้ายพิธีนะฮะ เงินที่ติดวันนี้ถวายวัดเข้าวัดทุกบาททุกสตางค์นะครับ สตางค์แบงค์ติดใบสีสตางค์เหรียญ นะครับใส่ในขันเขาตอกดอกไม้ด้านหน้านี้ได้เลยนะฮะ นี่เลยใส่นี่นะครับ เหรียญใส่นี่ได้นะฮะ ไม่จำกัดจำเกณฑ์นะครับแล้วแต่ท่านศรัทธานะครับมีเศษก็ นำมาใส่ได้นะครับจะได้โปรยเป็นทานแล้วทำบุญแล้วเราก็ต้องทำทานในช่วงท้ายนะฮะ
ทำกันให้ถูกให้ต้อง นะแล้วมันก็จะเป็นสิริมงคลแก่เรา นะ ใครจะติดก็ขึ้นไปติดอ้าวระหว่างนี้ก็เริ่มประกอบพิธีเรื่อยไป
ขันดอกไม้นี่ครับเดี๋ยวโปรช่วงท้ายแล้วก็พระติดได้นะครับพระคุณเจ้าก็ติดได้นะฮะ นะครับ พระที่นั่งแถวหน้าประลัมพิธีนี่ก็ลุกติดได้นะครับ พระที่มาจากสุพรรณบุรีก็ติดได้นะครับผมไม่รู้จักชื่อนะฮะ เอาใบที่ใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับ อันนี้ใช้ช่วงตรุษจีนได้นะสองแบงค์นี้ คนในแบงค์ก็มาอยู่แล้วด้วย อ้าวเดี๋ยวให้นะครับเจ้าหน้าที่ตัวแทนนะครับ ก็จุดธูปหางปักที่ ผลหมากรากไม้นะครับที่ละดอกก็พอเนาะไม่ปักเยอะเดี๋ยวกลายเป็นเม็ด นะครับปักพอถวายสื่อยานตะปงเทพเทวดาครูบาอาจารย์นะครับ ปักถวายได้เลยเนาะ นะครับก็คณะศิษย์หรือกรรมการก็ได้นะครับก็ช่วยกันปัก ธูปที่เครื่องสักการะนะครับที่ละดอกพอนะครับเอาแค่ถึงได้จุดเลย
เอากรรมการใครมั่งเอามาช่วยกันดิ
ช่วยกันปักนะครับเอาแค่ถึงนะอันไหนที่เอื้อมไม่ถึงก็ไม่ต้องปีนขึ้นไปเพราะว่าเราเชิญเทพเทวดามาประทับแล้วนะครับ
กรรมการเอาไวๆเข้า ที่วัดกูอะ ไว เนี่ยกูจะพาไปเที่ยวแล้วพักผ่อน ไวทุกที่เลยไปจบอยู่นู่น เขาคอ ตัดสายเบรกกันตกเหวใต้หายหมดเลย ตั้งกรรมการใหม่
หลวงพ่อไปด้วยป่ะ
ไป
หลวงพ่อชวนไปด้วย คิดไม่ดี
เดี๋ยวก็ไลฟ์สดเพจวัดด้วยเดี๋ยว
เรื่องของเขา
กลับไปถึงหลวงพ่อไม่เข้าวัด
นับถือก็นับถือมันนับถืออะไรแต่
อ้าวพิพาทลงวา สาธุกาสาบัดนี้ข้าพเจ้าขอประกาศก้องร้องกราบกล่าวเชิญตะปวงเทพพระยุดาทีพาอารักษ์ พระพรหมโลกเทวโลกสวรรค์โลกมนุษย์โลก พื้นพระธรณีใต้ราบาดาลในอนันตจักรวาลภูมิภพ ที่อยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ อยู่ในต้นไม้ไผ่พฤกษาสาร อยู่ในถ้ำพระคูหาอยู่ในเรือนหลวงในวัดวาอารามสถานที่ทั้งหลาย อยู่ในยุ้งฉางอยู่ในโรงนา อยู่ในท้องพระคลังอยู่ในราชวังก็ดี ขอเชิญตะปวงท่านทั้งหลายเสด็จมาประทับสู่พิธีกา ได้ทำการประกาศบวงสรวงต่อองค์ท้าวมหาพรหมเวสสุวรรณโภคทรัพย์ ให้เป็นศรีสิริมงคลชัยแห่งทิพยสถานงานมงคลในวันนี้ ขอจงประสิทธิบังเกิด เป็นมหามงคล ในตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย ลูกหลานบริวารทั้งชายหญิงคณะจิตศรัทธาได้น้อมถวายจตุปัจจัยที่หามณีพร้อมทั้งบายศรี ผลหมากรากไม้เครื่องสักการะทั้งหลายกับพวกท่านขอพระองค์ท่าน เสด็จมาประทับอำนวยอวยพรชัยด้วยเถิด อิมินามะยังพันเตทีปะภูปะปุพะวรานิอภิปูเชมะอัมหากัง รัตนัตยัสสะปูชาทีครตังหิตาสุขาวหาโหตุอาสวะขยัปปติยาอหังพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะ อิเมหิสการเรสกจังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธพระควา พุทธังพระควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตพระควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เดี๋ยวว่าตามนะครับพุทธปูชา มหาเตชะวันโต ธัมมปูชา มหาปัญโย สังฆปูชา มหาโภควโห ติโรกนาทัง อภิปูชยามิ วันทามิ เจติยัง สัพพัง สัพพทาเน สุปฏิทิตัง สาลีริกธาตุ มหาโพธิง ชินโยจา พุทธรูปัง สักการังสัทธา ทิสาทิโส เอหิภูมิโน อัมมะภูมินา อาคัจฉาตุ ปูชาทยามะ ปฏิปติ ธรรมปูชา สังฆปูชา ปูชาบิดา ปูชามารดา ปูชาครูอาจารย์ ปูชาทยามะ ข้าพระเจ้า ขอถวาย ปัจจัย ที่หามา ด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธ บูชาพระธรรม บูชาพระสงฆ์ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ เทพเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอท่าน จงรับ การบูชา แห่งข้าพเจ้า ทั้งหลายณบัดนี้ ด้วยเถิดสาธุ ภา ริตวานเมตตังสเมตตา พระทันตา อวิคิตจิตาปริตังพระนันโต สักขีกาเมจรูเปคิริสีครตเตจันตริเค วิมา เน ทีเประเทจคาเมตรวนาคาเน เคหวทุมิเขเต ภุมมาจยันโตเทวาชรธรวิสเมยขคันธาพระนาคา ตินทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันโต พรหมาสวนการโรยมประทันตา เทวาสวนการโรยมประทันตา องค์การชุมนุมเทวส วนการโร อายัมประทาน ตา สาธุการรับเทพเทวดาณบัดนี้ พระอินทร์ พรหมยมยักษ์ประจักษ์เทพ เทพทุกแห่งรับรู้สู่สถาน ในวันนี้วัดทุ่งโป่งเจริญธรรมได้จัดงานเพื่อเป็นการงานพิธีสี่มงคล ขอเราเทพเทวามาสถิตทั่วทุกทิศทั่วทุกแหล่งทุกแห่งหน ทั้งมานานปัตตภีที่เมืองบน จงมาดลชูช่วยอำนวยชัย16 ฟ้า 15 ดิน 14 น้ำขอจงคำจุนช่วยอวยสดใส แม้มีทุกข์ทุกหายเมื่อใดไปสุขสดใสสุขมันนิรันดร์กาลเมื่อได้มารับรู้กันทั้งสามภพข้าขอนบอัญเชิญดำเนินสถานเชิญเหล่าเทพทุกพระองค์ลงสู่งานโปรดประทานพระพรชัยในพิธีบัดนี้เถิด อ้าวจุดประทัดถวายเลยนะเดี๋ยวเปียก มหาฤกษ์มหาชัย